ถ้าเกิดผมกำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ที่เป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยงบประมาณมีสักล้านหนึ่งผมควรไปโฟกัสหรือแบ่งสัดส่วนต้นทุนอะไรแบบไหนครับ
เบื้องต้นจะต้องย้อนกลับไปถามตัวเองก่อนว่าเรานำส่งอะไรให้กับลูกค้า หมายความว่าวันนี้ถ้าคุณโฟกัสให้กับลูกค้าได้รับประทานอย่างเดียว ไม่เน้นบรรยากาศไม่เน้นการบริการ
อือฮึ
ฉะนั้นสัดส่วนของวัตถุดิบก็ควรจะสูงหน่อย เพื่อให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าสมมุติเราพูดถึงความเป็นร้านอาหารที่มีเข้าไปนั่งกินได้ สะดวกสบายเสียงเพลงเพราะบรรยากาศดีอย่างเงี้ยแปลว่าสัดส่วนอื่นๆ ก็ต้องเพิ่มขึ้น เพื่อให้ลูกค้าได้รับสิ่งนั้นเช่นกัน คนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจเรื่อง margin ว่ามันคืออะไร
Margin คือกำไรครับ
อ่ามันมันคือกำไรขั้นต้น ถ้าเรา set food cost ไว้ที่ประมาณ สามสิบห้า margin ก็คือ
อือฮึ
หกสิบห้า ถ้าถามในมุมคนทำอาหารเนี่ยเราอยากได้ food cost ต่ำไหมเราไม่ได้อยากได้ เพราะว่าถ้าเรา food cost สามสิบห้า วัตถุดิบที่เราตั้งใจจะใส่ดีๆ เราจะใส่ได้แค่ สามสิบห้า ถ้าถามในมุมของเจ้าของธุรกิจฉันก็ไม่ได้อยากได้ต้นทุนสูง
อือฮึ
เพราะฉันต้องการ
ครับ
margin ที่มันเยอะพอในการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆ
อือฮึ
ที่จะเกิดขึ้นอันนี้ผมก็เลยใช่มันคนละมุมผมก็เลยถึงบอกว่ามันอยู่ที่
โอเคมันคนละมุมกัน
concept ธุรกิจมากกว่าว่าเรานำส่งอะไรให้กับลูกค้า บางธุรกิจนำส่งแค่อาหารอย่างเดียว ฉะนั้น food cost ส่วนตัวผมมองได้ถ้าบริหารจัดการได้นะครับสามารถสูงได้หรือถ้าสมมุติเป็นลักษณะของธุรกิจที่เขาเรียกว่าสร้างประสบการณ์แล้วกันนะอาหารเป็นแค่หนึ่งประกอบในในการให้ประสบการณ์เนี่ย
อืม อือฮึ
food cost อาจจะต่ำก็ได้ เพราะว่า main หลักของลูกค้าอยากได้ประสบการณ์มากกว่าอาหาร